ไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยหลังจากเมื่อวานเกิดเหตุวางระเบิดนะครับในพื้นที่ของสถานีรถไฟที่นราธิวาสล่าสุดรถไฟสายใต้วันนี้เปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วหลังจากที่เข้าซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุระเบิดที่สถานีมะรือโบนราธิวาสเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าเป็นฝีมือของกลุ่มนายอับดุลเลาะห์มามิงนี่เป็นภาพจากวงจรปิดที่เมื่อวานจับภาพวินาทีระเบิดเอาไว้ได้นะครับซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อวานทำให้การเดินสายของรถไฟสายใต้กลายเป็นอัมพาตนะครับแต่ว่าขณะนี้การรถไฟได้เข้าไปซ่อมแซมจนสามารถ ใช้บริการของสถานีรถไฟมะรือโบได้ตามปกติแล้วนะครับเพื่อให้การเดินรถไฟสายใต้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่องและปลอดภัยโดยชาวบ้านที่ต้องใช้บริการรถไฟนะครับก็บอกว่า ตัวเองเนี่ยเรียนอยู่ที่จังหวัดยะลาแล้วก็ผูกพันกับการเดินทางโดยรถไฟมาโดยตลอดก็รู้สึกดีใจนะครับที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถกลับมาซ่อมแซมให้สามารถกลับมาใช้การได้ตามปกติแล้วก็อยากจะวอนขอเลยผู้ที่ก่อความไม่สงบไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกส่วนการดูแลความปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจที่ 45 มาดูแลความปลอดภัยที่บริเวณหน้าสถานีมะรือโบเพื่อป้องกันการก่อเหตุความไม่สงบด้านเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงนะครับที่ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ได้ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คาดว่าฝีมือเป็นการกระทำของกลุ่มนายอับดุลเลาะห์มามิงนายอับดุลเลาะห์มามิงคนนี้คุณผู้ชมครับมีหมายจับ2คดีนั่นก็คือคดีที่ปล้นรถกระบะที่บริษัทหาดทิพย์ที่อำเภอจะแนะแล้วก็ใช้กระบะคันนี้ไปปล้นร้านวัสดุก่อสร้างในพื้นที่อำเภอระแงะเมื่อมีนาคมปี 67 ที่ผ่านมาตอนนี้การรถไฟได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มี2คนที่บาดเจ็บด้วยกันนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งคู่เลยนะครับ
ค่ะกล้องวงจรปิดชัดมากนะคะถ้าเกิดว่าสามารถจับภาพวินาทีการเกิดเหตุได้ตอนเอาระเบิดไปวางอ่ะน่าจะต้องมีภาพเหมือนกัน
ครับ
ว่าเป็นคนกลุ่มไหนกันแน่เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ติดตามตัวคนร้ายนะคะ
โอ้ภาพน่ากลัวมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ